ทำความรู้จักกางเกงยีน สิบสาม รุ่นของ PIGER WORKS แบบเร่งด่วน สิบสามจุดสี่ บี เอฟ Burkina Faso Cotton จากแหล่งคอตตอนคุณภาพสูง สู่ผ้าที่นุ่ม สวมใส่สบาย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ทู หนึ่งเก้าห้าศูนย์ Reproduction Generation ทู ผ้าในสไตล์วินเทจ จากแรงบันดาลใจในยุคปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งหกห้า เอส เอ็น จี Slub Neb Green ด้วยเทคนิคการปั่นด้าย และสีของด้ายพุ่งที่ไม่เหมือนใคร สิบเจ็ด เอส อาร์ อาร์ Super Rough Rider การปั่นด้ายแบบ super slubby ในด้ายพุ่งที่ให้ผิวสัมผัสที่ขรุขระและโดดเด่น แต่ยังใส่สบาย หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ทู หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด Generation ทู ผ้าน้ำหนักกลางๆ ทอแน่น ย้อมสีเข้ม สิบแปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ดับเบิล เอ็กซ์ Denim ผ้าที่ปั่นด้ายแบบ slubby ทั้งในด้ายยืนและด้ายพุ่ง สิบแปด จี วี Gravel การปั่นด้ายแบบ slub และ neb ที่ให้ character ของผ้าคล้ายเม็ดกรวด ยี่สิบ เอ็ม เอฟ Master of Fade ผ้าที่ออกแบบมาเพื่อการปั้น fade ที่ให้มิติสีของผ้าฉ่ำลึกสวยงาม สองศูนย์สองเก้า High Contrast ผ้าทอแน่น fade คมชัด สีตัดกันชัดเจน ยี่สิบ บี เอฟ เอช Broken Twill Flaming Hot ด้ายพุ่งสีส้ม ร้อนแรงดุจเปลวไฟ ยี่สิบ บี ซี ไอ Broken Twill Cool as Ice ด้ายพุ่งสีฟ้าจากคอนเซปต์น้ำแข็ง ยี่สิบสาม บี เอ Blue Armor ด้ายพุ่งสีน้ำเงินเข้มที่ให้ผ้าสีเข้มเปรียบเสมือนชุดเกราะสีน้ำเงิน ยี่สิบสาม เอ็ม ดี Mudder ด้ายพุ่งสีโคลนที่ให้ fade ติดสีสนิมเล็กน้อยเป็นเอกลักษณ์